ค่าเกียร์ใหม่ม่านโลหิตฉายารถถังฝั่งธนไม่ไกลเกินเอื้อมจริงๆครับผม ขนาดธาตุแพ้ทางแบบเต็มประตูม่านโลหิตมันเอาเรื่องจัด สวัสดีครับ มาพบกับผม Macronoz Channel อีกเช่นเคยนะครับผมในเกม Line Rangers นะครับ UGPhone เป็นแอปพลิเคชันให้บริการเช่ามือถือบนระบบคลาวด์สามารถปล่อยบอทฟาร์มได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เหมาะสำหรับคนที่มี ไอ ดี เกมเยอะมากมาย แต่มีมือถืออยู่เพียงเครื่องเดียว ราคาเริ่มต้นที่ สิบ บาทต่อวัน แพ็กเกจแนะนำเป็น เอ็ม วี ไอ พี ปลอดภัยไม่เปลืองเน็ต เพราะปิดเครื่องก็ยังฟาร์มต่อได้ โหลดผ่านโค้ดนี้รับส่วนลดถึง เจ็ดสิบ บาทได้จากช่อง Macronoz นี้นั่นเอง อย่าลืมโหลดมาลองใช้งานกันเยอะๆนะครับ และหากใครกำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกถูกเทช่วยเป็นกระเป๋าของคุณเราขอแนะนำร้านมารุช็อปร้านรับเติมเกม Line Rangers ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมีผู้ติดตามเพจมากกว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่น คน ใครสนใจอยากจัดแพ็กเกจต่างๆ หรือเกมอื่นๆอีกมากมายเช่น Roblox เป็นต้นสามารถจัดได้ที่ Page Facebook มารุช็อปโนหนึ่งลิงก์อยู่ใต้ description นะครับ มาครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เราได้ทำการรีวิวที่สุดของเดนจิในร่าง เก้า ดาวแม็กพีหนึ่งร้อยพรสวรรค์อัพตันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองเนาะคราวนี้ครับถึงตาเกียร์ที่มาจับคู่กับมันแล้วลงล็อกสุดๆไปเลยสำหรับเกียร์ค่าใหม่ม่านโลหิตนั่นเอง โดยเกียร์โคโรโบ chainsawman นี้นะครับจะมีค่าเกียร์ใหม่ม่านโลหิตติดมาด้วยกัน สอง ชิ้นในเกียร์ แปด ดาวนั่นเองเนาะชิ้นที่หนึ่งครับขวานของเดนจิและชิ้นที่สองครับผมค้อนของ Power นั่นเองเนาะซึ่งค่าเกียร์ที่ติดมาสำหรับม่านโลหิตทั้งสองชิ้นนี้นะครับจะบวก หนึ่งร้อยจุดสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง และมันคืออะไรตัวเกมได้บอกไว้ว่าทุกครั้งที่สร้างความเสียหายแก่ศัตรูจะฟื้นฟูพลังชีวิตเทียบเท่ากับค่าพลังชีวิตสูงสุดของ Ranger ตัวนั้นคูณกับค่าเกียร์ม่านโลหิต หนึ่งร้อยจุดสองเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าเราทำ damage ใส่ศัตรูเมื่อไหร่นะครับผมเมื่อนั้นเนี่ยเราจะได้ฮิวเลือดไปในตัวหรือเป็นการโจมตีแบบดูดเลือดในเกมอื่นๆนั่นเองนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องสนใจเลยนะว่า damage ที่เราทำได้ตีใส่ศัตรูเนี่ยจะตายหรือเปล่าจะทำ damage ไปเท่าไหร่ไม่รู้นะครับรู้แต่ว่าถ้าเราเลือดลดเราจะได้ฮิวตัวที่เราขาดทุนไปนั่นเองมันจะกลายเป็นโล่ barrier ให้เราสูงสุดได้ถึง หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี เรียกได้ว่าเป็น buff เกาะเลือดอีกหนึ่งชั้นเป็นในๆก็ว่าได้ ซึ่งเมื่อเราอ่านข้อมูลทั้งหมดสามบรรทัดนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยจะเห็นได้เลยนะครับว่ามันเป็นการฮิวแบบหนึ่งครั้งนั่นเองนะผมถ้าหากอยากฮิวครั้งต่อไปคุณก็ต้องทำ damage ใส่ศัตรูอีกหนึ่งครั้งมันก็จะกลับมาฮิวตัวเองได้อีกหนึ่งครั้งนั่นเองแล้วก็คือตีแล้วดูดเลือดแหละว่าง่ายๆนะครับโดยตัวเกมเนี่ยนับการโจมตีทุกรูปแบบนะครับผมไม่ว่าจะโจมตีแบบปกตินะครับหรือว่าโจมตีแบบใช้ skill ก็ตามแต่หรือใช้ damage พิษก็นับเหมือนกันเนาะทุกวิที่ทำ damage พิษใส่ศัตรูและศัตรูเลือดลดลงได้เนี่ยเราก็จะได้รับฮิวไป เรื่อยๆนั่นเองนะครับผมเรียกว่าค่อนข้างโหดเลยทีเดียวเนาะเหมือน buff heal ต่อวินาทีของพวกบอลมืดอะไรอย่างนี้เป็นต้นนั่นเอง ซึ่งเราขออนุญาตมาทดสอบค่าเกียร์ม่านโลหิตในโหมด stage วิ่งนี้เนาะเนื่องมาจากว่าโหมดนี้เนี่ยเราสามารถมองเห็นค่าหลอดเลือดหรือพลังชีวิตของ Ranger ได้เมื่อมันเพิ่มหรือมันลดนั่นเองนะผมและใน stage วิ่งรอบนี้เป็น stage วิ่งธาตุไม้เนื่องมาจากว่าในกรอบนี้เป็นสีเขียวนั่นเองเนาะมันเหมาะมากๆครับสำหรับการทดสอบเจ้าเดนจิตัวใหม่นี่เองเพราะเดนจิเป็นธาตุน้ำเนาะก็จะต้องโดนตีแรงมากขึ้นเพราะว่าป้อมมันเป็นธาตุไม้ชนะทางธาตุเรานั่นเองเนาะแม้เจ้าเดนจิเนี่ยจะเป็นร่างเก้าดาว max พรสวรรค์อัพเต็มและเลือดถึงห้าร้อยล้านก็ตามแต่ครับผมโดยในรอบแรกนี้ครับผมจะใส่เกียร์แบบบ้านๆเหมือน พี วี พี เลยยังไม่ใส่ค่าเกียร์ม่านโลหิตเพื่อให้เป็นพื้นฐานนะครับว่าเฮ้ยรอบถัดไปเนี่ยถ้าใส่ม่านโลหิตแล้วมันจะต่างกันอย่างไรเพื่อเป็นการเปรียบเทียบนั่นเองเนาะมารอบแรกจัดกันไปปล่อยไปก่อนเลยครับผมสำหรับเจ้าเดนจิ buff กันไปก่อนหนึ่งครั้งเมื่อเข้าตำแหน่งครับผมและเดินกันไปนะเข้าตำแหน่งเจอศัตรูและตีปกติไปก่อนไม่เป็นไรเรารอได้นะครับผมออก skill ให้พี่หน่อยสิขอกระโดดข้ามหน่อยมาแล้วครับผมจังหวะนี้กระโดดข้ามและพรสวรรค์ทำงานวิ่งจนจรวดนะผมเข้าถึงป้อมเรียบร้อยครับผมและป้อมก็ตีเลือดลดจริงๆครับผมแม้เขาจะเลือดเยอะขนาดไหนก็ตามมันก็ต้องมีเลือดลดให้เห็นกันตามปกตินั่นเองเนาะถึงแม้จะค่อยๆลดก็ตามแต่นะครับเพราะเลือดมันเยอะมากถึงห้าร้อยล้านคราวนี้เราลองถอดเกียร์ปลาออกแล้วใส่เกียร์ม่านโลหิตลงไปแทนนะครับเดี๋ยวมาดูผลใน stage วิ่งกันรอบที่สองครับผมปล่อยไปเหมือนเดิมครับสำหรับเจ้าเดนจิ buff กันก่อนหน้าป้อมนั่นเองเนาะและจากนั้นเดินมาเจอศัตรูครับผมออก skill ทันทีกระโดดข้ามและม่านโลหิตน่าจะทำงานเรียบร้อยเนาะเลือดเขาไม่ได้ลดครับผมเท่ากับว่าเขาจะได้เกาะเลือด หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ และจะเล็งเห็นได้เลยว่าป้อมน้ำแข็งใสครับตีเข้าไปได้แต่ใบแต่ว่าเลือดไม่ลดเลยนะครับผมและเจอศัตรูครับตีปกติก็ได้ heal นะครับผมหรือออก skill ศัตรูโดน damage ก็ได้ heal เหมือนกันนั่นเองครับผมจะเห็นได้ว่าเลือดไม่ลดไม่ขยับนิ่งนะครับผมอย่างกับน้ำนะโอ้โหสุดยอดจริงๆครับผมสำหรับค่าม่านโลหิตอันนี้เห็นผลชัดเจนอย่างมากนั่นเองและนอกจากเดนจิที่เป็นสายพลังเนี่ยทุกคนสงสัยว่าสายว่องไวจะให้ผลเหมือนกันได้หรือเปล่าไหมครับผมสำหรับเจ้า Power ที่เขามีค้อนค่าเกียร์โลหิตเป็นของตัวเองเหมือนกันนั่นเองเนาะสำหรับรอบแรกครับผมยังไม่ใส่ค่าเกียร์ม่านโลหิตเนาะใส่เป็นค่าเกียร์พื้นฐานบ้านๆธรรมดาธรรมดาและเราไปทดสอบกันว่าจะเป็นอย่างไรใน stage วิ่งนั่นเองนะครับปล่อยไปเลยครับผมสำหรับเจ้า Power นะครับผมออกมาเต้นกันก่อนเต้นกันไป buff ติดหัวเรียบร้อยครับผมจากนั้นเดินไปเข้าตำแหน่งเจอศัตรูและตีไปก่อนนะครับผมโอเคทีเดียวแตกกันเลยนะและจากนั้นเดินดอกแดกดอกแดกเข้าตำแหน่งเห็นป้อมแล้วผมป้อมเริ่มยิงจะเห็นได้ว่าถึงแม้เจ้า Power เป็นธาตุไฟที่ป้อมเนี่ยเป็นธาตุแพ้ทางก็ตามแต่นะแต่ป้อมมันก็ยิงเลือดลดได้เหมือนกันสำหรับธาตุไฟนะครับผมก็ค่อยๆลดทีละเล็กทีละน้อยนั่นเองเนาะถึงแม้จะช้าก็ตามแต่จากนั้นเราทำการถอดเกียร์คาถาคริสต์มาสออกและใส่เป็นเกียร์ค้อนของ Power ที่มีค่าม่านโลหิต หนึ่งร้ อยจุดสองเปอร์เซ็นต์ ลงไปนั่นเองเนาะปล่อย power ออกไปเช่นเคยผม buff กันก่อนออกมาเต้นเต้นกันไปนะ buff ติดหัวเรียบร้อยครับผมเดินกันต่อเนื่องและเต้นอีกหนึ่งครั้งเมื่อเจอศัตรูยืนระยะตีหนึ่งเปรี้ยงแตกสองตัวเลยทีเดียวครับสำหรับการโจมตีปกติและตัวเองน่าจะได้รับ buff เกาะเลือดแล้วนั่นเองเนาะเพราะว่าเมื่อกี้นี้เราใส่ม่านโลหิตเรียบร้อยแล้วครับผมรอบนี้ครับป้อมตีไม่เข้าผมเพราะว่าติด buff เกาะเลือด หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ อยู่เลือดยังทะลุหลอดนี้ไปอีก หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ อยู่นั่นเองเนาะทำให้หลอดเลือดมันยังดูเหมือนไม่ลดนั่นเองนะครับผมเพราะว่ามันต้องไปลดส่วนที่มันเกินอยู่และอย่าลืมนะครับว่าเจ้า power เนี่ยมันตีพวกตัว monster ตลอดเวลาด้วยนะพอตีแล้วมันก็จะได้ฮิวไปในตัวด้วยนั่นเองนะผมเรียกได้ว่าไม่มีลดอย่างแน่นอนผมทุกดอกที่ตีเราก็จะได้ฮิวตัวเองกลับมาและสุดท้ายผมมันตีป้อมแตกโดยที่เลือดตัวเองไม่ลดเลยแม้แต่นิดเดียวแต่ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าหาก power เราใส่เกียร์ค้อนลงไปนะผมมันจะได้ค่าม่านโลหิตก็จริงแต่เราจะไม่มี skill โจมตีโดนแน่นอนนะครับม่านโลหิตเนี่ยมันทำงานก็จริงแม้กระทั่งการตีปกติก็ตามแต่นะเพียงแต่ว่าเราเน้นทางด้านของการใช้ skill กันเป็นหลักไงสำหรับ พี วี พี ในปัจจุบันนี้นั่นเองนะผมหากเราตีศัตรูไม่โดนมันยืนอยู่รอดไปก็เปล่าประโยชน์นั่นเองนะผมมีแต่ยืน buff ให้แก่เพื่อนๆนั้นซึ่ง buff ของมันก็ไม่ได้ดีเด่อะไรสักเท่าไหร่ดังนั้นแล้วการใส่ค้อนให้กับ power อาจจะเป็นทางเลือกที่ไม่ค่อยดีมากนักยกเว้นเสียแต่ว่าเราไม่มีเกียร์จะใส่มันจริงๆถึงค่อยหยิบจับมาใส่นั่นเองนะครับผมยังไงซะค่าเกียร์โดนแน่นอนก็ต้องมาก่อนค่าม่านโลหิตอยู่แล้วนั่นเองเนาะเพราะอย่าลืมนะครับว่าเวลาเล่นเป็นทีมเนี่ยเรามี buff heal เลือด buff เกาะเลือดจาก ranger ตัวอื่นอยู่แล้วเนาะอาจจะไม่จำเป็นต้องอาศัยม่านโลหิตแตกต่างกับเจ้าเดนจินะครับผมเนื่องมาจาก skill ของเขาเนี่ยเป็นการกระโดดข้ามกลุ่มหลังซึ่งการันตีอยู่แล้วว่ายังไงก็โดดผ่านแน่นอนแม้จะไม่มี skill โจมตีโดนแน่นอนก็ตามแต่เนาะทำให้ค่าเกณฑ์นี้เนี่ยสามารถใส่ได้ครับเพื่อให้เดนจิมันยืนถึกยืนทนรับ damage ได้มากยิ่งขึ้นเพราะมันมี heal ตัวเองอาจจะไม่ต้องหวังพึ่งจาก buff เพื่อนร่วมทีมก็ได้เพราะว่าเวลามันกระโดดไปข้างหน้าเนี่ยมันยืนห่างจากพวกตัว buff นะครับผมมันอาจจะไม่ได้รับ buff heal buff เกาะเลือดก็ได้ก็ต้องพึ่งตัวมันเองครับผมถ้ามีม่านโลหิต buff heal ตัวเองเพิ่มเติมเข้าไปเนี่ยก็จะทำให้ตัวมันถึกมากยิ่งขึ้นได้ในระดับหนึ่งนั่นเองเนาะแม้เราอาจจะคาดหวังเรื่องของ damage หรือป่วนกระเด็นถอยหลังมากไม่ได้ก็ตามแต่เพราะเราไม่ได้ใส่ skill โจมตีโดนแน่นอนแต่แค่กระโดดข้ามไปขวางแล้วก็ยืนรับ damage ให้เพื่อนๆนี่ก็ปั่นป่วนมากเพียงพอแล้วฉะนั้นแล้วขอลองจับมา พี วี พี หนึ่งต่อหนึ่งกันเลยดีกว่าเศษหลักไม่ต้อง test แล้วของคู่แรกครับจับมาเจอเมกูมิน damage ธาตุไฟกันก่อนเนาะมีอัปเกรดธาตุนะครับมีโดนแน่นอนดูซิว่าจะเป็นยังไงปล่อยไปเลยผมสำหรับเจ้าเดนจิไปไหนดูซิครั้งที่แล้วนี่ถ้าใครจำความกันได้นะครับเมกูมินยิงเท่าไหร่ก็ ยิงไม่เข้าผมใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานมากๆเนาะยี่สิบ ทีได้เหมือนกัน สิบ กว่าทีเลยนะผมกว่าเดนจิจะตายแต่คราวนี้เนี่ยมีม่านโลหิตช่วยนะครับผมดูสิจะเป็นอย่างไรนะครับผมจะมีการตายเกิดขึ้นง่ายๆหรือเปล่านั่นเองโน้นนะขณะนี้ก็ยังไม่ตายนะผมเพราะว่าอย่างน้อยเดนจิเขาเป็นธาตุน้ำเนาะเมกุมินธาตุไฟเนี่ยก็ต้องอาศัยเวลาค่อนข้างนานนิดนึงเพราะเราชนะทางธาตุนั่นเองครับผมและตอนนี้ยังไม่มีการตายเกิดขึ้นเลยนะถ้าหากผมมองไม่พลาดนะครับและยังไงดีเอ่ยยังอยู่กันครบครันเลยนะครับจังหวะนี้ค่อนข้างดุดันไม่เกรงใจใครนะและยังไงต่อดีครับผมโอ้โหโดดข้ามรัวๆแล้วเมกูมินแตกเองครับผมเราไม่ได้ปล่อยตัวอะไรเพิ่มเติมด้วยนะเมื่อสักครู่นี้เรียบร้อยครับผมโอ้โหเอาเรื่องจัดโคตรถึกโคตรอันตรายถัดมาคู่ที่สองยังคงเป็น damage ไฟอยู่ผมเป็นเจ้าชีอองกันบ้างแต่รอบนี้ไม่เหมือนเมกูมินนะครับเพราะว่าเรามีเจาะทักษะเข้ามาด้วยของครั้งที่แล้วที่เรา test กันเนี่ยตีห้าหกทีแตกและรอบนี้จะเป็นยังไงม่านโลหิตจะช่วยได้แค่ไหนกันครับผมปล่อยไปเลยครับสำหรับเจ้าเดนจิปล่อยกันรัวๆนะปล่อยไปปล่อยไปโอเค ยังไงซะเราก็ชนะทางธาตุไม่ทีเดียวตายแน่นอนแล้วต้องอาศัยเวลาจังหวะเนี่ยเราสามารถตีฝ่ายตรงข้ามกลับได้ทำให้ม่านโลหิตทำงานและเราได้รับ buff heal เลือดเนาะเอาปล่อยประมาณนี้แล้วกันไม่ปล่อยเยอะไปกว่านี้นะโอ้โหแล้วยังไงครับผมส่วนชีองแตกยับกับผมแล้วโอ้โหเหมือนจะไม่สะดุ้งสะเทือนเลยนะครับไม่มีการตายเกิดขึ้นด้วยครับสำหรับเจ้าเดนจิผมผมไม่กดอมตะด้วยปล่อยเลยชิลนะครับยังไงโอ้โหเรียบร้อยครับผมนะชีอองตายเรียบเดนจิไม่ตายเลยแม้แต่ตัวเดียวเนาะต่อมาคู่ที่สามขอขยับจากธาตุไฟที่เราชนะแบบเต็มประตูเนี่ยเป็นธาตุเสมอทางกันอย่างธาตุน้ำกันบ้างนะผมเจอกับเจ้าคางงูระนั่นเองเนาะมีอัปเกรดธาตุครับผมแล้วก็มีโดนแน่นอนปล่อยเจ้าเดนจิไปก่อนเลยนะผมหากใครจำกันได้นะครับสำหรับเจ้าคางงูระธาตุเสมอทางกันเนี่ยจะตีเดนจิประมาณ ห้าหก ทีอยู่เหมือนกันคล้ายๆกับชีอองเจาะทักษะเมื่อสักครู่นี้นั่นเองแต่รอบนี้มีม่านโลหิตจะต่างจากเดิมหรือเปล่านั่นเองเนาะนี่ตีไปประมาณกี่ทีเมื่อสี่ ห้า หกทีแล้วนะครับและจำนวนครั้งเหมือนจะเพิ่มขึ้นนะเหมือนจะถึกขึ้นน่าจะตีสักสิบทีได้อยู่เหมือนกันนะครับยังไม่มีการตายเกิดขึ้นและเริ่มล้มติดดื้อด้านแล้วนะครับผมจำนวนครั้งที่ตีเหมือนจะเพิ่มขึ้นจริงๆแสดงให้เห็นว่าถึกขึ้นอย่างชัดเจนนะครับโอ้โหเอาเรื่องจัดนะขนาดคางูระนี่เราก็ยังกดดันเขาถึงหน้าบ้านกันได้เมื่อมีม่านโลหิตนะผมก่อนหน้านี้นี่กดดันไม่ได้ขนาดนี้นะครับเอาเรื่องจัดโอ้ถึกขึ้นชัดเจนมากเนาะโดยจะมาเจอกับเจ้ารูเดียเป็นคู่ถัดมาเลยและการสำหรับธาตุไม้ที่ เราแพ้ทางเต็มประตูนะผมมีอัปเกรดธาตุมีโดนแน่นอนปล่อยเจ้าเดนจิออกไปก่อนเลยก่อนหยุดห้าวิจะติดนะผมและหากใครจำกันได้เนี่ยก่อนนี้เรามีการทดสอบเรียบร้อยแล้วเนาะรูเดียจะตีเดนจิทั้งหมดสองครั้งถ้วนแล้วก็ตายไปนั่นเองเนาะแม้มันจะเลือดถึงห้าร้อยล้านก็ตามแต่เพราะว่าเรื่องของธาตุค่อนข้างมี Impact มากๆเนาะแต่รอบนี้ต่างออกไปครับเรามีม่านโลหิตผลจะเป็นยังไงมีการตายเห็นเกิดขึ้นแต่แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะขณะนี้นะครับและยังไงต่อดียังไงต่อดีครับผมยังคงยืนอยู่กันครบและโดนยิงสว่านไปหลายดอกแล้วหนุ่มเกินสองแน่นอนจังหวะนี้แต่จะเห็นได้เลยนะครับว่ายังอยู่รอดปลอดภัยผมเพราะว่าแค่ตีปกติเนี่ยมันก็ทำ damage ใส่ศัตรูได้เรียบร้อยแล้วทำให้ม่านโลหิตทำงานได้รับการฮิวหรือนอกจากฮิวก็จะกลายเป็นเกาะเลือดนั่นเองนะผมทำให้มันถึกมากยิ่งขึ้นฉายารถถังฝั่งธนไม่ไกลเกินเอื้อมจริงๆครับผมขนาดท่าที่เราชนะทางเอ้ยไม่ใช่แพ้ทางแบบเต็มประตูม่านโลหิตมันเอาเรื่องจัดนะครับโอ้โหเหมาะสมกับเดนจิจริงๆอ่ะทึ่งตายตัวที่สองเกิดขึ้นนะโอ้โหของแท้จัดเลยว่ะตัวที่สามเพิ่งมานะโอ้โหถ้าเราปล่อยตัวได้รัวๆแล้วมีเพื่อนร่วมทีมไม่เป็นทีมนี่บอกได้เลยว่าลูเดียตายไปก็ไม่ได้ฆ่าเจ้าเดนจิอย่างแน่นอนครับอีรูปแบบนี้ในเมื่อเห็นแบบนี้แล้วใครจะอดใจไหวขอ พี วี พี เป็นทีมกันหน่อยดีกว่าโอ้โหตาแรกก็เจอก่อนเลยครับสำหรับเจ้าเดนจิล่างสุดเหมือนกันนะผมแล้วก็เจอรูเดียที่เราแพ้ทางกันแบบเต็มประตูที่เรา test มาเมื่อสักครู่นี้นะผมเรียกได้ว่าโอ้โหยืนชนสบายใจเฉิบนะครับมาลองดูกันหน่อยดีกว่าถ้าเป็นทีมเนี่ยจะเห็นผลของม่านโลหิตดีขนาดไหนและชัดเจนหรือเปล่านั่นเองครับผมมาปล่อยไปก่อนเลยครับชุดที่หนึ่งเดนจิสามตัวเน้นๆนะดีนะเนี่ยตัวมันไม่มีร่างโคนพัดนะครับไม่งั้นนี่น่าจะอำมหิตกว่านี้นะครับสำหรับการยืนถึกยืนทนและฝั่งตรงข้ามก็มีเหมือนกันนะผมเดนจิยืนมาค้ำหน้าแล้วแต่ฝั่งตรงข้ามไม่ได้ใส่ม่านโลหิตแต่อย่างใดเนาะเขาใส่เกียร์โดนแน่นอนเป็นขวานจันทรานั่นเองนะครับและยังไงดีครับผมเหมือนเราจะ เสียเปรียบอยู่นะครับเดนจิฝั่งตรงข้ามที่ปล่อยกันรัวๆอยู่กันเรากดแช่แข็งไปเลยได้ไหมไหวไหมตอนนี้นะครับอืมไม่ตายด้วยเอาเรื่องอือของจริงนะโดนกระทงกระทืบอะไรได้ม่านโลหิตช่วยเอาไว้ก็รอดเยอะอยู่แต่โดนยกลอยไปก็ทำอะไรไม่ได้แล้วครับผมนะม่านโลหิตก็ช่วยอะไรเราไม่ได้นะครับโอเคลองพายุกันนิดนึงเนาะเราไม่ตั้งใจมาชนะนะครับขอดูแค่ว่าเจ้าเดนจิเหลือรอดเยอะขนาดไหนนะครับโอ้ก็เห็นได้ชัดนะว่าถึกขึ้นอยู่พอสมควรเหมือนกันแต่ว่าก็บอกไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่เพราะมันโดนยกลอยตลอดเวลาเลยมีจังหวะแรกๆนี่แหละครับผมที่โดนกระทืบเนาะเพราะว่าโดน stun เยอะพอโดน stun เยอะเนี่ยมันไม่ได้ตีทำ damage ม่านโลหิตก็ไม่ทำงานทำให้ความถึกมันลดน้อยลงนั่นเองผมนี่เป็นข้อสังเกตแรกที่ผมเห็นได้ชัดจากในตานี้ตาถัดมาผมรอบนี้ไม่มีตัวบินและจะได้ใส่ทีมเต็มสิบตัวแต่มีเจ้า power มาลดต้านแทนว่ะทุกคนอ่ะลองดูละกันนะครับผมไป let's go โชว์พลังม่านโลหิตบวกเดนจิ ห้าร้อยล้านหน่อยสิเออตึงขนาดไหนอะเราอะไปกด auto ไปเลยครับผมจังหวะนี้มาเดนจิยังเหลือรอดนะผมตัวแรกยังคงยืนชิวและโดน move กลับมาใหม่ยังไม่ตายด้วยนะครับเพราะเหมือนว่ายังไม่ติดหัวกะโหลกแล้วก็ไม่เห็นควันเกิดขึ้นจากเจ้าเดนจิเลยนะผมเพียงแต่ว่ากองหลังเราสร้างกลุ่มไม่ได้แต่เดนจินี่ยืนชิวยืนสบายใจเฉิบมากนะโอ้โหแล้วยังไงครับผมเริ่มมีการตายเห็นเกิดขึ้นนะครับอ่าแต่ว่าต้องโดนกระทืบอยู่พอสมควรกันเพราะว่าเมื่อกี้กระโดดข้ามได้แบบสบายๆเลยถ้าเป็นก่อนหน้านี้นี่ไม่ทันได้กระโดดข้ามด้วยซ้ำน่าจะตายก่อนด้วยนะครับเอาเรื่องจัดโอ้โหเอ้ยเห็นชัดถึกขึ้นอ่ะอันนี้ยอมรับจริงๆว่าถึกขึ้นจริงนะครับแต่ว่าก็ยื้อได้ไม่นานนะถ้ากองหลังเราสร้างกลุ่มไม่ได้มันยืนถึกไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรอยู่ดีมาอีกสักหนึ่งรอบขอแถมกันหน่อยกำลังติดลมนะผมรอบนี้ตั้งใจเล่นหน่อยดีไหมเผื่อจะชนะได้ผมแต่ฝั่งตรงข้ามมีตัวบินอีกแล้วนะเอามาลองดูละกันของรอบนี้ผมขอกดมือไม่พึ่ง auto เลยละกันนะครับคอยสังเกตเจ้าเดนจิเอาเองละกันเนาะผมคงมองไม่ทันนะครับจังหวะแรกผมแช่ไปก่อนเลยตั้งแต่ต้นเกมผมเพื่อสร้างความได้เปรียบสร้างพื้นที่กันหน่อยนะครับฝั่งตรงข้ามกดอมตะเราไม่กลัวบ่อยย่านอยู่แล้วกดอมตะสู้ไปสิครับผมและยังไงครับผมเดนจิครับยืนกันเป็นกองทัพอยู่นะครับผมอยู่กันครบครันจังหวะนี้เราเอาจริงครับผมและยังไม่มีการตายเกิดขึ้นสำหรับเจ้าเดนจินะเออเราล้างกลุ่มหลังเขาได้แล้วมันก็เลยยืนยาวๆไง damage ไม่พอประกอบกับการมีม่านโลหิตเลือดห้าร้อยล้านโอ้โหสบายแน่นอนนะครับสำหรับการยืนรับ damage ให้เพื่อนๆเนอะแต่น่าจะมีตายให้เห็นเกิดขึ้นไปแล้วอ่ะพูดปุ๊บเด้งลงพื้นปั๊บนะครับเพราะว่ามันเหลือน้อยกว่าก่อนเมื่อสักครู่นี้เยอะนะครับตอนแรกๆเราปล่อยไปตั้งเยอะเนาะเออเอายังไงก็ตายให้เห็นไม่กี่ตัวนะครับ สามสี่ ตัวน่าจะได้บทสรุปการใช้งานค่าเกียร์ใหม่ม่านโลหิตนี้นะครับต้องยอมรับตามตรงว่าเมื่อใส่กับเจ้าเดนจิหรือสายพลังแล้วเนี่ยค่อนข้างมี Impact กับเกมสูงเห็นค่อนข้างชัดว่ายืนถึกยืนทนมากยิ่งขึ้นนะผมเพราะว่าประเด็นหลักของสายพลังเนี่ยเราเอามารับ damage กองหน้ากันเป็นหลักเองเนาะถ้ามันยืนถึกยืนทนรับ damage ได้มากเท่าไหร่นะครับมันก็ยิ่งมีประโยชน์มากขึ้นเท่านั้นเนาะแตกต่างกับสายว่องไวนะครับที่เราจะต้องหวังพึ่ง damage จากมันเพิ่มเติมด้วยเนาะถ้ามันได้ม่านโลหิตไปถึงแม้มันจะไม่มี skill โจมตีโดนแน่นอนเนี่ยก็ไม่มีประโยชน์อะไรกับทีมเพราะว่ามันไม่สามารถสร้าง damage ให้กับฝ่ายตรงข้ามได้มากเพียงพอนั่นเองเนาะดังนั้นแล้วใส่กับสายว่องไวอาจจะไม่ค่อย work สักเท่าไหร่แนะนำว่าใช้กับ Ranger สายพลังกันเป็นหลักจะดีมากกว่าอย่างที่เราทดสอบกันไปกับเจ้าเดนจินั่นเองเนาะและก่อนจากลาไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่อง macronoz กันด้วยนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย